สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าใช้งานนะครับแอปพลิเคชัน mymo นะครับสำหรับใครที่เข้าใช้งานไม่ได้นะครับ ที่หลายๆคนเข้าแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่กดเข้าไปแล้ว ในแอปพลิเคชันนะครับ ขณะตอนนี้กำลังมี การเปิดให้ลงทะเบียน เข้าไป ลงทะเบียนจองสิทธิ์สินเชื่อนะครับ เลยทำให้มีผู้เขาใช้งานจำนวนมากนะครับนี่ครับจะขึ้นแบบนี้ครับ ขณะนี้มีผู้ใช้งานจำนวนมากกรุณารอสักครู่แล้วลองอีกครั้ง ซึ่งผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้ว เป็นคลิปแรกของผมที่ผมลงไว้ สอนวิธีการเข้าใช้งานนะครับ แต่ว่าคลิปนั้นมัน จอเล็กนะครับ ผมลืมปรับให้มันเป็นแนวตั้งนะครับ อันนี้คลิปนี้ผมก็จะมาทำให้ดูใหม่ครั้งนึงนะครับ แบบชัดๆเลย อันนี้เราก็ออกจากแอป mymo ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปโหลด แอปนะครับ ชื่อแอปว่า แอปนี้นะครับ พิมพ์ไปเลย YOGA แล้วก็ VPN นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยที่เจอนี่ปุ๊บ นี่จะขึ้นแอปสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดติดตั้งไปเลย ปึ๊บ เดี๋ยวก็รอโหลดสักครู่นะครับ รอการติดตั้งสักครู่นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์กำลังสแกนอัตโนมัตินะครับ ว่าเป็นแอปที่ปลอดภัยหรือเปล่า เห็นแอปปลอดภัยนะครับ แล้วก็กดเปิดได้เลย ปึ๊บ แล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานเลยนะครับ พอกดเริ่มต้นใช้งานไปแล้วกดเข้าไปที่สลับเขตนะครับ สลับเขต เดี๋ยวเลือกสหรัฐอเมริกานะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นสหรัฐอเมริกาก็กดตรงนี้ครับ ตรงคำว่า all นะครับ ALL นะครับ มันจะขึ้นทุกประเทศเลย แล้วก็กดเข้าไปเลือกที่สหรัฐอเมริกา ปึ๊บ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทุกคนหลายคนที่ตามคลิปที่แล้วที่บอกว่าเช่าใช้งานไม่ได้ หลายคนลืมกดอนุญาตนะครับ คือต้องกดตรงนี้ด้วยครับ กดคำว่าตกลงนะครับ เวลาขึ้นมาขอให้อนุญาตแอปนะครับ กดตกลงไปเลยปึ๊บ แล้วก็รอการเชื่อมต่อสักครู่นะครับ มีโฆษณานิดนึงก็กดปิดไป แล้วก็มีคะแนนไม่มีผลเลยครับ ก็กด go ไป แล้วกดเข้าใจแล้วไป กดกากบาทตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลองกดเข้าแอปพลิเคชัน mymo ดูนะครับ กดเข้าไปเลย ตอนนี้เข้าได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นให้จองสิทธิ์การสมัครสินเชื่อแล้วครับ ก็กดจองสิทธิ์ได้เลย สำหรับใครที่ยังเข้าไม่ได้นะครับทำแอปนี้แล้วโหลดยังเข้ามาไม่ได้ให้กด ปิดแอปพลิเคชันก่อนก็คือปิดหน้าจอหลักเนี่ยครับ ปิดหน้าจอนี้ทิ้งไป แล้วก็กดเข้าไปเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าถ้ายังไม่ขึ้นก็ให้ปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่อีกรอบนึงนะครับ วิธีปิดแอปก็คือแบบนี้นะครับ ก็กดแบบนี้แล้วก็ปิดแอปไปเลยกากบาทปึ๊บอย่างนี้ไปเลย แล้วก็ลองกดเข้าไปใหม่อีกทีหนึ่งแบบนี้ มันจะขึ้นกดให้จองสิทธิ์นะครับ แบบนี้เลย คลิปนี้ก็จะมาพูดแค่นี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ